สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาให้นิเคอิเช้านี้นะคะ นิเคอิเช้านี้เราให้ตามนี้เลยนะคะ นิเคอิของเราก็10บนก็ 35094ค่ะ เด่นมากมายนะคะ นะเด่นมากมายตามนี้เลย ก็เด่น9รอง5นะคะ ฟัน9รอง5นะคะ ตัวนี้ค่ะ สายรูดนะคะฟัน9รอง5สายลาก30 95กัน50ลากนะคะ3ตัว540 549 541เด่นมากมายนะคะ นะ ประมาณนี้นะคะอาจจะเบิ้ลนะคะวันนี้ถ้ามาเบิ้ลก็จะเป็นตัวนี้เด่นนะคะ ตัวนี้เด่นนะคะอย่ากลับหัวหนีแล้วกันนะคะ เช้าบ่ายนะคะไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ10บน ไม่มาเช้าก็มาบ่ายแน่นอนค่ะตัวนี้ เจาะนี่ก็ตามนี้เด่นๆนะคะ เม็ดเดียวก็อยู่ที่95นะคะ05นะคะเด่นมากมาย09นะคะ เด่น4ชุดข้างบนนะคะ อยากจะฟันเบิ้ลนะคะ99นะคะถ้าไม่กลับหัวหนีนะคะ ถ้าไม่มา66นะคะ ก็มา99เราคิดว่า99นะคะ เบิ้ลนะถ้ามันไม่ลงไป00นะคะ ถ้าไป00นี่ก็ จะกลายเป็น10บนได้นะคะ35094นะคะ10บนนะคะ10บนเรายังเหนียวแน่นนะคะเมื่อวานก็เหนียวแน่นนะ10บนเจาะอะไรก็ได้อยู่นะคะบ่ายนะคะเมื่อวานมาบ่ายนะคะกันเป็นมาตัวกันนะคะเมื่อวาน วันนี้ให้แค่8ชุดนะคะไม่จับกันให้นะคะ นะเราคิดว่าประมาณนี้นะคะ นะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะ ตัวนี้นะคะ เนาะ ก็10บนก็ตามนี้วันนี้ วันพฤหัสบดีนะคะ นะ เลขนิเคอินะ ถ้าเลข10บนตัวนี้ไม่มานะคะ ก็จับ vs 7 กับ 8 ใส่นะคะ นะ นี่เลขของนิเคอินะคะ นะ เลขของนิเคอิ กันก็จับใส่ไปเลยนะคะ VS จับใส่ก็จะได้เจาะนะ จับใส่กันนะคะ จับ7ใส่เนี่ย5ชุดเนี่ยนะ เป็น10บนนะคะ ก็จะเล่นไม่ให้มันหลุดก็ดักไว้หมดเลยนะคะถ้าเล่นกัน นะคะ ถ้าไม่เล่นหมดก็วัดดวงตามที่เราให้นะคะ8ชุดนะคะ ขอให้มาตามนัดค่ะขอให้ได้กันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆนะคะ นะวันนี้ก็อากาศดีอีกแล้วค่ะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จเราก็ ทยอยเก็บของเข้าบ้านนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะเพราะวางไว้นอกบ้านนะคะ ค่อยๆทยอยนะคะเช็ดแล้วก็เข้าบ้านมันก็เลยจะ กระจุกกระจิกก็ยิ่งเหนื่อยนะคะแต่เราก็ เบรกไปซื้อต้นไม้มาปลูกนะคะเพราะว่า เราอยู่ที่ไหนเราปลูกมันนะ มันจะขึ้นนะ เราดูมันขึ้นมันก็ ภูมิใจเราได้ปลูกตอนนี้ก็ปลูกไป ต้นมะละกอ นะคะ ต้น ตะไคร้ นะคะ ข้าวโพดอะไรที่เรากินตอนนี้ก็สั่งพวก ฝรั่งเราชอบกินฝรั่งนะคะ ฝรั่งแล้วก็ลูกจันทร์นะคะเราอยากปลูกโต๊ะลูกจันทร์นะคะ นะที่บ้านเรามีต้นหนึ่งนะคะ โดนเขาตัดก็เกือบจะตายแล้วมั้งค่ะมันโผล่ออกมานิดเดียวถนนก็ไปตัดมันตัดมันตัดมันไม่รู้ตัดทำไม วันนั้นปีนั้นไปอยู่บ้านนะคะ ไปอยู่บ้านมันเป็นเมล็ดมันมีผลดีใจมากเลยนะคะ ชาวบ้านออกมาตัด ของเรากุดหมดเลย นะเสียใจมากนะ บอกใครไม่ได้เสียใจมาก ยังไม่ได้กินลูกเลยไปตัดของเรานานๆจะมีลูกทีเราก็เลยมาปลูกนี่นะคะมาปลูก ที่นี่ดีกว่านะ ปลูกไว้ข้างในบ้านลูกจันหอมนะคะเราชอบเวลามันเป็นลูกแล้วมันหอมหอมเด็ดมาไว้ ในบ้านนะคะมันหอมยิ่งกว่าดอกไม้อีก เราเนี่ยถ้ามีที่แล้วเราจะปลูกไว้หลายๆต้นเลย นะเราชอบกินก็อร่อยหอมก็หอม นะกินได้ด้วยหอมด้วย แล้วต่อไปจะเอาดอกไม้ที่หอมๆมาปลูกไว้นะคะ บ้านนี้ยังไม่มีดอกไม้ หอมๆนะคะต้องมาปลูกไว้ โอ้ยลำพึงลำพันคนเดียวนะคะ นะถ้าไม่มีใครฟังเราก็ไม่ว่าอะไรนะคะ เราก็คุยไปงั้นนะคะ อยากพูดอะไรก็พูดนะคะ นะ เราไม่ผิดกฎ YouTube นะคะเราพูดพร่ำเพรื่อเนี่ย ไม่ผิดกฎ YouTube เวลาเราทำ YouTube นะเราต้องดูกฎเขาก่อนนะคะว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง นะคะ นะถ้าบางคนทำถ้าผิดกฎนะคะ มันไปต่อลำบากนะคะเขาปิดช่องมันเสียเวลานะคะ เราต้องดูกฎก่อนนะคะอันดับแรกเขาให้อะไรเขาให้ทำอะไรเขาไม่ให้ทำอะไร ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ตัวนี้นะคะเขาส่งมาให้เรายังไม่สำเร็จนะช่องคุณน่ะ คุณต้องทำให้เขามาสมัครนะคะตัวนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ เราทำไว้นะคะใครจะสมัครไม่สมัครเนี่ย เราไม่ได้ว่านะคะมันต้องมีขึ้น ข้างหน้าเขาบอกยังไม่สำเร็จตัวนี้สำเร็จอยู่ที่ 75% นะคะ ช่องของเราเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำให้สมช.เข้าไปสมัครแต่เราไม่รู้จะทำไปสมัครแล้วก็ทุกคนต้อง ไม่ต้องสมัครก็ได้เพราะสมัครมันจะเสียเงินรายเดือนนะคะ นะเขาจะเก็บกินเปอร์เซ็นต์ก็จะให้เปอร์เซ็นต์ คนทำช่องด้วยนะคะ นะก็จะให้เปอร์เซ็นต์คนทำช่องด้วย นะแต่เราไม่รู้จะเขา จะทำ มันต้องทำอะค่ะเขาส่งมาให้ ในอีเมลเยอะส่งมาให้ นะช่องคุณยังไม่สำเร็จนะคะ 75% แล้วทำให้ช่องสำเร็จโดยเร็วเร็วประมาณนี้ เราก็รำคาญเราก็ต้องทำค่ะเราทำนะเพราะว่ามาเช่าเหมือนกับคล้ายๆเช่า YouTube เช่าที่เขาอยู่ต้องทำให้มันครบนะคะ นะ ทุกคนจะสมัครไม่สมัครก็ไม่เป็นไรนะคะ นะมันก็ เราก็จะทำไปนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะอยากให้เฮงเฮงมีเงินมีทองนะคะ นะทำบุญมีเงินมีทองจะได้ช่วยลูกๆของเรา ลูกๆของเราเจอที่ไหนก็ช่วยเขาด้วยนะคะหมาแมวจรนะคะน่าสงสารนะคะ นะใครรับเลี้ยงได้ก็รับไปเลี้ยงสักตัวสองตัวเขากินไม่เยอะนะคะ พูดคุยกับเขานะคะเขาน่ะเหมือนคนเลยนะ ไม่ว่าหมาไม่ว่าแมวเขาคุยกันรู้เรื่องนะคะ บางคนเขาไม่คุยกับเขานะคะเขาก็จะเห่า หมาของเรานะใครมาแบบเขาจะทำแบบว่าอย่างเงี้ย เนี่ยมันยิ่งเห่านะหมาเราอะ ทำ อย่างเงี้ยมันยิ่งเห่านะคะ มันต้องคุยแบบว่าเอ้ยอย่ามากัดนะไม่ได้มาขโมยนี่มาเอานี่เฉยๆแล้วก็กลับแล้ว นะชื่ออะไรนะเราอ่ะเห่าเก่งอะไรเงี้ยคุยกับเขาไปนะคะ เขาไม่เห่านะคะถ้าคุยกับเขาอ่ะหมาเรามันรู้เรื่อง ไม่ใช่หมาเราหมาทุกตัวแหละนะคะลองคุยกับเขาสื่อสารพูดเหมือนคนนี่แหละเขารู้เรื่อง นะ ใครไม่เป็นทาสหมาทาสแมวไม่รู้เรื่องนะคุยกับเราไม่รู้เรื่อง นะเพราะเรา จะบอกให้เขาคุยเหมือนกับคุยกับคนเขาก็จะหัวเราะเรา เหมือนเราเป็นตัวตลกนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ว่ากันนะคะเราก็แปลกๆนะคะ ชอบคุยกับหมากับแมวนะคะ ขนาดพี่สาวเรายังว่า ก็เคยเห็นเหมือนกันนะเหมือนคนเหมือนมึงกูก็เคยเห็นเขาบอก เห็นเขานั่งก็มาเจอมึงอีกโอ้เหมือนกันเลยเขาว่า พี่สาวเราว่า ก็อย่างนี้แหละทาสแมวเขาก็คุยกับหมาแมวอย่างนี้แหละไปดูสิช่องไหนเขาก็คุย เหมือนกันนะคะ นะตกเป็นทาสเขารู้เรื่องเนี่ย เราคุยอยู่อย่างเงี้ยแมวเรานอนกระดิกหางฟังตาปิๆนะคะ เขาฟังเรารู้เรื่องนะเนี่ย มาดูลูกของเรานะมาดูเดี๋ยวให้ดูนะคะลูกของเรา เนี่ย ทิก้า ยังไม่หลับนะลูกเดี๋ยวนั่งฟังแม่อยู่เนี่ยกระดิกหาง ยังไม่หลับใช่ไหมลูกฟังแม่อยู่ใช่ไหม นอนซะลูกแม่ไม่กวนละ นะเนี่ยลืมตาแม่ไม่กวนแล้วลูก ลืมตาแล้วเนี่ยกระดิกหางตลอดเลยแม่คุยในเนี้ย ขอบคุณทุกคนค่ะ นะขอบคุณเหมือนกันใช่ไหมลูกเนี่ยกระดิกหางเนี่ย บ๊ายบายค่ะ ทิก้าค่ะนอน สบายเป็นแมวรู้เรื่องพูดรู้เรื่องนะตัวนี้ รู้เรื่องจริงๆนอนซะลูกนอนซะ แม่ไปละไม่กวนละ